ดีค่ะหนูชื่อว่าหญิงกยวิค่ะที่ชื่อน้องไม้นะคะจะมาจบการบ้าน Kru Golf กับพี่เนนะคะเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ศูนย์สองห้าสิบศูนย์สองห้าสิบ ทุบไหล่ซ้ายทุบไหล่ขวาเราหันมาหัวเราะกันเราหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าศูนย์สองห้าสิบศูนย์สองห้าสิบ นวดไหล่ซ้ายนวดไหล่ขวาเราหันมาหัวเราะกันเราหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าศูนย์สองห้าสิบศูนย์สองห้าสิบ จิ้มไหล่ซ้ายจิ้มไหล่ขวาเราหันมาหัวเราะกันเราหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องพาวค่ะ เด็กหญิงชื่อลาวพงศ์วิยะบุญเธอชื่อเล่นชื่อน้องพาวค่ะ
อ่าวันนี้จะมาร้องเพลงส่งคุณ Kru Golf ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเริ่มได้เลยค่ะศูนย์สองห้าสิบศูนย์สองห้าสิบ นวดไหล่ซ้ายนวดไหล่ขวาแล้วหันมาหัวเราะกัน แล้วหัวเราะกัน ศูนย์สองห้าสิบศูนย์สองห้าสิบ บีบไหล่ซ้ายบีบไหล่ขวาแล้วหันมาหัวเราะกันแล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยแล้วก็ศูนย์สองห้าสิบศูนย์สองห้าสิบ จิ้มไหล่ซ้ายจิ้มไหล่ขวาแล้วหันมาหัวเราะกันแล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องน้ำจะมาส่งการบ้าน Kru Golf ค่ะ
อ่าเริ่มเลยค่ะศูนย์สองห้าสิบศูนย์สองห้าสิบ
ทุบไหล่ซ้าย
ทุบไหล่ขวาแล้วหันมาหัวเราะกันแล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าศู นย์สองห้าสิบศูนย์สองห้าสิบ นวดไหล่ซ้าย นวดไหล่ขวาและหันมาหัวเราะกัน และหันมาหัวเราะกัน ฮ่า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 ศูนย์สองห้าสิบศูนย์สองห้าสิบ จิ้มไหล่ซ้าย จิ้มไหล่ขวาแล้วก็มาหัวเราะกัน แล้วก็มาหัวเราะกัน ฮ่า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 สวัสดีค่ะด้วยลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ